เป็นห่วงแต่หมาน้อยอันนี้ เอิ้นมาไปละ โอ้ย หมาน้อย ใช้ตัวหนึ่งเลยสะ มันเมือแล้วจัก หมาน้อยแล่นลงมานำพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย เมือแล้ว ย่ามันเมือแล้วลูกเอ้ย ลงมายังมื้อนี้นะ ไปไส
ไป
ไปไส
ไปตุ้ย
ไปหาตุ้ย ตุ้ยเป็นหยัง
ตุ้ยกินยา
อุ้ย ตุ้ยกินยาอ้อเลย อ๋อ ตุ้ยเป็นใจบ่ อุ้ย เป็นไข้ก็เป็นตาย่านแท้นี่ป้าลุงเอ้ย อ่ะ สบายดีป้าลุงนะ โดย ไป แล้วกับพ่อจันได้ค่ะ ไปไสพ่อจันนะ ฮะ พ่อจันไปไส
ไปกรุงเทพ
อู้ พ่อจันไปกรุงเทพ พี่น้องเอ้ย เฮงนักบาดดีนะ โดย กราบสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุง พอดีว่าเพิ่นตื่นมาแล้วเพิ่นบ่เห็นพ่อจันเพิ่นเนาะ แม่ก็เลยบอกว่าพ่อจันลงไปเยี่ยมเบิ่งแม่ตุ้ย เพราะว่าแม่ตุ้ยเราเป็นไข้บ่ เห็นอาอินว่ากินยาแล้วลุกบ่ขึ้นเลยเพิ่นว่าเนาะ สงสัยปวดตัวปวดตนเพิ่นบ่ ไปลง ก็เลยพากันลงมาเยี่ยมเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นก็เลยสัญชาตญาณอาการแม่ตุ้ยว่ากินยาแล้ว อะไรบ่ล่ะ บ่ แม่ตุ้ยเป็นอย่างนั้นได้เหรอลูก โอ้ย เสร็จเว้ากับเราเนาะ ตอนเช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่จันลงมาก่อนแล้วเนาะ เพิ่นตื่นมาเพิ่นบ่เห็นพ่อจันเพิ่น บัดถามพ่อจันไปไสว่าไปกรุงเทพ ใช้ตัวหนึ่งเด้ ตัวหนึ่งเฝ้าฮ้าน โอ้ยเนาะ ตัวหนึ่งเฝ้าฮ้านอีกแล้วป้าลุงเอ้ย ลิ้นคือบ่เฝ้าฮ้านซะ บ่ ลิ้นคือบ่เฝ้าฮ้าน เออ เฮ็ดผมงามแท้มื้อนี้ บ่มัดไปซัง แห้งแล้วบ่ผมนะ สระผมนะ บ่ แห้งแล้วผมนะ เว้าหยัง บ่ ตุ้ยแล้วเป็นหยัง โอ้ย สัตว์เว้าแล้ว กินยาแล้วก็เออได้บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย กล้องก็ได้ ขากล้องกะบิดไปบิดมา ขึ้นได้อยู่บ่หั่น ขึ้นได้อยู่บ่
ขึ้นได้
ย่างลัดท่งลงมาได้บ่นี่พี่น้องเอ้ย ใช่ พักก่อนแม่ แม่ พักก่อน แม่สิอุ้ม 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 มา บ่แล้วขึ้นเนี่ยมันชักจุบก้นนี่เฮ็ดได้ อึ๊บ บ่ดิน รถดินไปสาย ดินยางลัดท่งมา หึ เจ็บหยัง ใช้มาสิเป่าให้นี่ เพียง เช้าแล้ว ย่างลัดท่งมาคือเก่ากับหมาน้อย หมาน้อยตัวหนึ่งไปใส่ก็
ตัวหนึ่งก่อน
ตัวนี้ได้สะ คือบ่เฝ้าฮ้านตัวนี้นะ
แม่
หมาน้อยตัวหนึ่งเฝ้าห้านเพิ่นนะ
ตัวนึงกว่านั้น
โดยระวังเด้อตกเด้อ ไล่ยังมาฝากแม่ตุ้ยนะเอาหิวเอา หิวเอา
ที่มาเลยว่า
หิวเอา ไล่ยังเนี่ยหิวเจื้อนี่มันหิวสองหูติ ได้หมากยังก็ หมากยังเอามาให้ตุ้ย
บะบุด
หมากเบิ้นเออจักดูเสเนาะ
เนี่ยนี่วันนี้
แม่นบ่
เนี่ยนี่วันนี้
แน่นแล้วแน่นแล้วมัน <laughs> แห้งแล้วบ่นี่นะพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยจื้ออีกได้ว่าทางนี่มาปกติเนี่ย หน้าฝนนะมันสิเปื้อนพี่น้องเอ้ยเนาะแม่ต้องอุ้มเพิ่นตลอดคันมาฮอดนี่นะมันมามื้อนี้มันแห้งได้เพิ่นก็ถามมาแห้งได้บ่นี่นะ แห้งแล้วเป็นสาวแล้วเว้ารู้เรื่องแล้ว โดย จะได้เราได้ยินเสียงน่ะมันยังเด้มันยังอองแองอองแองมาบ่ได้ หิวได้บ่มาสิหิวใช่ไหมแอปเปิ้ล3-4ลูกหนึงก็คือว่านัก
เอาบอกบุญ
เออเอาหมากหนึงอ่ะขอบอกตุ้ยทุกคอยขอกินก่อนนะตุ้ย
ต่อที่ไหนด้วย
ใช้หมากเปิ้ลน่ะมีหมากอย่างพ่อมันนะ โมแม่นตัวนั้นทับทิมตัวนั้นโมแม่นเจ้ากินบ่ได้หรอกค่ะคอ
กินมา
โดยเอ้ากินมาสุดทาง ขอบใจได้ไหม
บาทนั่นแหละ
เอ้าหมากยังซะ
บาทที่กิน
<laughs> เป่าไปที่ หมักเปิ้ลเอ้าทหารไม่ตุ้ยบัดเผาทางประตูบาดเลย สิเข้าได้บ่ ดินไป เบิง เบิง มาอัน ทั้งหมูทั้งหมาแบบนี้มาต้อนรับกับทั้งเป็ดทั้งห่าน ค่อยๆค่อยๆไม่ไล่ให้บ่ <laughs> มาต้อนรับน้องเชอได้นะเฮ้บ่ โอ้ยมาเพิ่นกันเนาะไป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  เชเบิ่ง เบิ่ง โอเคฮอดแล้วไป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 สวบก้นเด้ มึงเนี่ยมากันเอ้ย เอ้าถอดเกิบบ่นี่ ตายสาดเนาะกับเกิบนี่ เบิ่ง เดี๋ยวตกนะฮะ โอ้ย เด้ยตุ้ยอยู่ลุมพี่นี่
เจ้าชื่อให้พ่อแขกได้ลูก
<coughs> ใช่ว่านั่นน่ะไปไปไปทำตุ้ยพี่นี่ไปไป พี่พี่พี่มาเบิ่งสวนผักเราเลย
พี่มาเบิ่งสวนผักก่อนพี่นะ
อ่ะให้ตุ้ยนี่ให้ตุ้ยให้ตุ้ยนี่ ให้ตุ้ย นี่
มียังเด้นะมียังเด้นะ มียังเอามาเอายังมาให้แม่ตุ้ยนี่เอายังลูกนะแม่ว่าบ่ให้เจ้ากินยังมียังมียังเจ้ามาให้แม่นี่มียัง มียัง
ขนมปัง
โอ้ยขนมปังมาให้ไผนี่นะมาให้ไผ
ถามแม่ตุ้ยดู
ฮะ
มาให้ตุ้ย ใช้ตุ้ยว่ากินยาแล้วสิได้เพิ่นว่า เพิ่นว่าตุ้ยน่ะกินยาก็เออสิ เป็นไง มาแล้วเราบ่ได้เป็นหยัง
เออ
ตุ้ย เว้าเรา
ไปบ่ใช่ไปถามพ่อแขกแล้วได้จ้ะ
ฮะ พ่อแขกกับพี่นี่ไปซิ
ไปหาพ่อแขกอีก ไปหาพ่ออีก
หาพ่อแขกไหม แขก
เฮ้ย ไปได้พุ่นน่ะ ไปหาพ่อ โอ้ย ลูกข่อย ลูกข่อย ลูกข่อย
โอ้ย เราดี โดย มาถามแม่ตุ้ยนี่ ไผว่ากินยาแล้วเอื้อน่ะ
กินยาฆ่าเคาะเอื้อ รถว่ะ ตุ้ยกินยาฆ่าเคาะ
เปียก เปียกจะจับ
เปียกแม่ตบพอจนประตูนั่นที่นี่นะ
ผักแม่ตุ้ยงามแท้เจ้านี่ อ่ะ จับลูก จับลูก เมียเบิ่งผักแม่ตุ้ยกัน
เนี่ย มึงเนี่ยผักเนี่ย หวด หวดผู้
ถามแล้วลูก เราเป็นหยัง ถามแล้วลูก ตุ้ยนะ วานนี่นะ วานนี่ลงมารอบเช้า
ฮะ
บ่ได้ลงมาเยี่ยมเพิ่นรอบแลง
แม่ตุ้ยอันกินข้าวกล้
งามแท้อันนี้
ตุ้ยรถเก็บกระโตว่ะ ตุ้ยเก็บกระโตแล้วแม่กินยาออกเลยนาง
ผักกาดพอดี จ้ำกับแจ่วเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องวินไปบ้านสวนบ่ เออ พอจังสมอยอยู่ ลุงจันทร์ก็อยู่พุ่นบ่ พุ่นเบิดเลย
อันกินได้ข้าวซะนะ จะกิน
เออนะ น้องเชอเอาปิ้งหมูมาอยู่นำพ่อแขกน่ะ ว่าสิมาป้อนเพิ่น
เด้อ แม่นะ
งามแท้นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
ลาบปลาบ่
แม่ลาบปลา หมากนี่เจ้ามาใช้
งามงามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย จักหน่อยแล้วก็อันถอนมาคั่นส้มได้นี่ อาบแล้ว อาบซาหอแล้วซะ
อาบแล้วคนน่ะ มันยังไงน่ะ มาไผตัวนี้น่ะ
มาลิน ตัวหนึงไปไส ตัวหนึงเฝ้าฮ้าน ฮ้อนมื้อนี้น่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีลมบ่มีแรง
เพิ่นเผาฮ้าน
มีอยู่หาบ่แฮงเนาะ
เท่าใด โอ้ คักแท้ดีแล้วเว้ย ไปอ้างเคยคันอยู่หาลูก
อ่ะ ขึ้นน้ำแทกปะ
อ้างพ่ออยู่หา ป้าขึ้นไป
มายังโคกตีนน่ะ
ไปขึ้นเทิงไป
ไป
ไปอ้างเสือเพิ่น ไปให้พ่อเบิ่งอยู่หาลูก
เสือมัดหลัง
ไปให้พ่อเบิ่งอยู่หา
ไปชวนตุ้ยขึ้นกินข้าวไป ไปลูกไป
งาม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  ไปขึ้นไป ไปขึ้นไป
ขึ้น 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 ขึ้นเทิง ไม่ละขึ้น
ขึ้นนี่แล้วแม่นขึ้นกล้อง
น้องวินนี่ไปบ้านสวนแล้ว ไปเบิ่งเพดานเฮือนเล่าบ่แล้วล่ะบ่
อุ้มไปเลย
คอยเด้อ ไปนำกันบ่ ไปหน้าตู้นั่นน่ะ เพิ่นไปเยี่ยมประตูอัน เราตกรถพี่น้องเลย น้องวิวพูน น้องอยู่บ้านสวนพูน น้องอยู่บ้านสวนนำพ่อจัน
กินข้าวก่อน
ก็ก่อน เดี๋ยวให้ป้อนข้าวดินก่อน ใช้หมูแม่ลงมาให้กินนี่
ใส่ประตูไว้ใส่หมูน่ะ นี่หลังตู้
เออ เอาหมูเด้อ แม่ปิ้งหมูมาให้เพิ่นกินข้าวนำตุ้ย
ข้าวเด้อลูกเด้อ
บ่ลิน ถามแม่ตุ้ยดูหั่น เป็นหยัง สรุปเป็นหยัง เมื่อวานนี่ลุกบ่ขึ้นนะสะดอก
แม่ตุ้ยกินข้าวกำกับแกงหอยโลด
อ้าว
แม่ตุ้ยพวดยาลงตี
ว่าพ่อมึงมาเอารถมาได้ก็คือเอาขึ้นไปเขาป้าไว้มันอยู่เฮือนหัน
บ่ อย่าดอกป้าละ พอแขกแล้วให้เอาข้าวขึ้นไป <laughs> แล้วสิแบ่งพูด อยู่หลังตู้นะ เบิ่งแม่จะเอาให้
อันว่าอันเด้อนางเด้อบาดอันว่านั่น บัดนั้นบัดนาทีกะโอเคทีเขาหอมมาให้เด้อว่าค่ะเพื่อนงามอย่าเอาบ่อยากเอาข้าวขึ้นบ่ลูกบ่
ลง อ่ะเบิ่งดู
เอาขึ้นไปแล้วเด้เดี๋ยวเอาแม่เอาไว้ให้ได้ข้าวกะ
ปิดแม่ตู้นี่ก็ละ
ทำพอแค่ก็เลย
มากอกงามแท้เชิญ
มาของน้องนิ้ว
มากอก ขอเอ้ยนี่ออกมาบ่
เอ้ยนี่ไปเก็บ
หมักดิบบ่นี่นะคือแข็งๆอยู่
เด้อเอ้ยเด้อมีอะไรดู
ตำสุ่มตำได้พี่น้องเอ้ย
แต่มาหุ่งที่เฮ้ย
มากอก โดย มากอก
นี่อย่าไปอย่าไปนี่
นี่อ้าวนี่ยอพักกลับมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปที่ข้าวที่ข้าว
ตอนรับลานเพิ่นอีกแล้ว
ที่ข้าวที่ข้าวไปดู
เฮ้ยติ๊บข้าว ติ๊บข้าวลิ้นกับบ่พายมาหนึ่งห่อนๆตีมาติ๊บ
นี่ นี่น่ะ
ยังกันนี่
เหนียวเนี่ยมาอัน
อ๋อหลับป่า
ลาบปลาน่ะเช้านี้ได้ลาบไปกับครัว
ต้มปลาใส่หมูแดงพี่น้องเอ้ย
เออ ไม่ตู้ห้องแล้วออกมาเช้านี้มันน้ำตาล
ใส่หมูแดง นางลงใส่สิกินกันนางลง
เพิ่นไปน้ำลูกชายเพิ่นได้น้ำตาล3 ก้อนมาให้ไง
ไป
เบื่อเมาเอาเพิ่นไปน้ำบาจะเด็ดวานนี่ ตู้ห้องน่ะ
อยากแง่วะ
กับอีนายทอน
ไปใส่ไปแง่ก่อนไป
แต่เพิ่นได้น้ำตาล
มากินข้าวกินข้าวปลาลุงมา
มากินข้าวเด้อ
เด้ย
สบายด
มึงเนี่ยเป็นเห็นนะ
ี
ถามตุ้ยได้ไหม
น้องสาวลำนะมาดินน้ำตุ้ย ว่านี่เนี่ย แกงหอยชูดานกินดานเมื่อได้หรดนักกระโตไปบ่ได้บ้านนี้
ปวดเมื่อยบ่นี่ติ้
โอ น้ำกระต้มกระโตมึงโดด
อ้าว
แอกโยยังกระบขึ้นมานี่
กินเด้อกินเด้อกินเด้อ มาสิกิน
เอายานแม่น้องเชอให้พวดน้องชองมิด
เออฮัน หมดแล้วบ่ยังอยู่บ่
ยังโย พวดน้องชองมิดนะกะ ถามแม่น้องนิ้วว่าเต็งคือบ่ได้กินยังเมื่อกี้นี้ได้แกงหอยแน่เพิ่นว่า ถ้าแกงหอยก็เคยกินอยู่กับเก่าทรงชัยแต่ย่านข้าวกำข้าวกำมันอย่าพิษพญา
ห่านคิดผักขอกำดิ
ย่านพิษพญาแดกข้าวกำนี่
มาเด้อมาเด้อกินข้าวปลาดุงส่บายดีเด้อพี่น้อง
นี <laughs>
ว้ามือผม
อันนี้มะกอกอันนี้มะกอกน้องนิ้วไปเก็บน่ะ ที่ว่าขี่ไปเก็บแต่เช้าหุ่น
เก็บไปใช้น่ะ เราไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
บ่ได้ลง
เออเพิ่นอยู่พุ่นบ่บ้านสวนเพิ่นบ่
บ้านเฉือนมันมีเพิ่น
อ้าโอ้ยนี่ก็ไปโรงเรียน บ่ตุ้ยกินยาแล้วก็ อาอินบอกเพิ่นนะวะ เมื่อวานนี่อาอินโทรไปว่าอันยังแม่ตุ้ยนั่นลุกบ่ขึ้นเลยกินยา
ย้อน
เสร็จบ่
จริงอะ
ให้แม่ป้อนนะปิ้งหมู
ย้อนหัวขันไดหันละย้อนอ่ะ
ไหนปิ้งหมูมากินกับตุ้ยว่าตุ้ยกินตุ้ยบ่กินก็ยาตุ้ยอ้อนเนาะ ตุ้ยอ้อนบ่กินก็ยา
ตอนนี้ยันขัวเฮ็ดชมอันนี้ชมเลย ที่นั่นเป็นได้ว่าขัวอะไรมันตู้ห้องใช้ชมอยู่เฮ้ย
ซิมเจ็บ ซิมลาบปลาก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ปลากระเดาครับเนาะ
ผักขมิ้นอ่ะ
นี่บ่ได้
มามา
ปีเอาบ่ปี
มา เอามาไหม มาสิกินน้ำนะ มาเบิ่ง
เพิ่น ตูได้นะ
ไล่มาก่อน
มันขึ้นมาตูได้ดูเอ้ยนะ
มันอยากขึ้นมาน้ำแหละ ไปเลย มันอยากกินข้าวไอ้ดิ
กินข้าว
กาบกาบอยู่กาบมาลัดทางดิน บอก โอ้ยเราเชื่อว่าเราเอื้อเอื้อเอื้อเลยเทเราไม่ได้เป็นหยังก็ว่าละ สดน้ำต้มปลาใส่หมูแดงก็ใช่
เอาอันตู้เอาอยู่เอาเฮ้ยต้มใส่หมูแดงพ่อนั่นแหละมาให้เพิ่นเอาหมูแดงมาให้น่าจะให้เพิ่นตึกป่านะพ่อบุดีนะ
ไว้ ไปลุมเบิ่ง ชุดให้เพิ่นเบิ่งนี่เดี๋ยว
ช่วยดูแบบ
ไปไว้
สดไหมคะ
มันแซ่บได้ เอาเข้า
แซ่บหน่อย
มันแซ่บมาดุงเออแซ่บแซ่บเฮ็ดเยี่ยมก็บ่เป็น เฮ็ดซี่แหละ บ่แม่นั่นน่ะนะ กำมือเลย กำมือ ยกมือขึ้นมายกโป้ขึ้นยกโป้ขึ้นเอ้า
ใส่ตู้นี่
แย้มแย้มแย้ม
เยี่ยมมากินแล้วมันเย็นมันหยังดอก เย็นนะ
กินยังแตงนะ
แตงใส่ตู้มาแล้วกินน้ำเย็นบ่ตู้มาให้เลยแล้วล่ะ
แม่ ตุ้ยแม่นี่
เอาน้ำตักเอามาชมซีน ได้ข่อยคั่วเพราะเท่านั้นได้ถกคั่วได้มีคำบอกมีตู้ระเบงเมื่อแต่มือเห็ดนะ
มาหอดไปบอกยังไงเรื่องเพียงกินข้าวเอ้ย
พักมันคือพุยก้อนเป็นสิขั้นว่าพักนะแล้วเอาอะไรพักมาให้อีกเช้านี่
ผักงามพี่น้องเลย เฮ้ยมันก็แม่มาจะกินน้ำอ่ะ
ตู้อยากกันบ้าน
เฮ้ยเอามันก็โอ้ยกินข้าวยากแท้
กินข้าวได้ลูกเด้อ
กินแต่หมูดิดอก
เด้อยาดูอย่าเฮ็ด
หัดลมมาแล้ว
อยากลมได้มันนี่น่ะ มันเป็นคู่ได้ค่ะ
เฮ้แม่มาดิ้นน่ะมาแล้วก็เสียงดัง
ยามันหน่อย
กินข้าวเล่นมัน
มาอยากกินข้าวเลย แม่เกลือมันได้สาวนี่นะ เกลือกับน้ำต้ม มาดิน
ป้าเชื่อมึงไง
เสียงไพ่อ้นนะ
เจอเจอเจอใหญ่มาก
เป็นแจ็คมาเลย มาเกียงข้าวก่อน ไปเร็วกันมา
ก็เจอหัวร้านก็ดอก
ไปกินไว้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะพังยังไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะพังไง
มาเด้อมาเด้อจ้ะ มากินข้าวเด้อ วินแจ็คมาแล้ว เอาไป
พังแล้วได้แล้ว
ฮะ
อันเนี้ย
พากันมาใส่
บอกป้าเลยไหม ว่าเขาบ้านสวยมาก
ตาใจเย็นหน่อย
อัดอัดอัดกองนี่อัดกองนี่ อัดกอง
โอ้กินข้าวกัน
ตั้งมือตั้งมือ
เฮ้ย เคยได้ยินเสียงอีลุมพูด
มาแล้ว
มาเด้อจ้ะ
อัดแม่
มากินข้าวมากินข้าว
กินข้าวกับยังอยากเด้
หมู
อัดได้กองอ่ะมันค่ะ
กินเอาหมูมากิน
บ่ว่าไป
มันจะเย็นได้ดอกมันร้อน ทางอินบ่บอกดินว่าแม่ตุ้ยน่ะกินยาแล้วก็เอื้อเพื่อไปยังแล้วก็แม่ตุ้ยน่ะเป็นไข้แล้วก็กินยาแล้วก็เอื้อเอื้อเลย
เมื่อวานเรียกไปกระสลบเลย
น่ะสลบไปเลยบ่
ลุกขึ้นมาหากินยาเอาเป็นช้างว่ะ อาจจะเป็นยังคนอะไรปวดเป็นกระโตหรอ
นั่งนอกก็บุด
ว่าจะลอยขึ้นไปหาดินอยู่อ่ะ
บ่เป็นหยังดอกเป็นโรคอ้วนเลยเนาะเชอ
โอ้ไปกินยาเจ้าว่ากินยาโพดชองอันได้แล้วก็ไปคุดได้มันอยู่ไปคุดขี้ดินมาเห็ดขี้ไม้
ให้เหือออกบ่
เอออันยกไปคุด
บินนอนบ่น่ะ
กินแล้วก็มาตกกินยาไข้อีกแล้ว
เมาไม่เนี่ย
ไปเบิ่งเรือนงามเดี๋ยวเมาอันนั้นบ่น่ะฮะ
อุ้มไปโดดว่ะพวกเรา เขาให้ยกนึงแต่เพิ่นไปบ้านตุกี้ เรื่องมาแล้วบัดอุ้มไปโดดบัดนี้ว่าให้กูเผาแล้วกูก็จะเฮ็ดอย่างอื่นว่ะ
<laughs> แม่ตุ้ยบ่รับเลี้ยงหลานเลยพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาน้องให้น้องเชออยู่กะ <laughs> น้องเชอกำลังวางแผนว่าสิเอาน้องให้น้องเชอแม่ตุ้ยบ่รับเลี้ยงหลานแล้ว ตายน้องเชอเนาะไผสิเฝ้าหลานไหม น้องเชอสิเลี้ยงน้องบ่
เอ้ากินหมูเธอกินยาข้าวนะลูก
เอาข้าวน้ำไหนเอ้ยนิ้วเอ้ยนิ้วมากินไหมนิ้วเอ้ยมากินข้าวหมูน้องเนี่ยน้องเอาหมูมาเนี่ย
กินข้าวให้ลูกเอ้ย
เอาไหมมานั่งเถอะ มามามา มาจับกล่อง มากินลาบปลาไหมตุ้ย
นี่เลย
นี่เนี่ยได้หมู
นำกบตำหุ่งเด้อ
เลย
หุ่งใช่แต่แอมโอ้ย
ข้าวแล้วป้าลุงเนี่ย
รอบสองบ่เนี่ย
รอบสอง รอบนี้รอบหนึ่ง
พี่ลึกล็อกน้องเชอ
รอบสองแล้วบัดนี้น่ะ
เห็นว่าแล้วนะแล้วก็กินเอากินเอาดิ
ไปห้องพี่หรือว่าเนาะเซอ
อันเดี๋ยวเบิ่งกินยังบ่จ้าง
เช็ดแพ้แม่
บ่ให้รักเอาอยู่เอาขึ้นไว้ติ เพิ่นมากินข้าวหลายได้ติเพิ่นแล้วว่าเอาเด้อนำพนรถลงมา
เอ้าพ่อแกบอกว่าอันพ่อจันเอารถลงมาแหละแกเข้าขึ้นพูดของพ่อจันนะว่ะก็เลยว่าบ่แกขึ้นก็ย่าเลยเอาลงมากิน <laughs> เดี๋ยวลงมากินนะเชอ เดี๋ยว เราหกเฮือนนะเชอเขาแกไปเข้าห้องสีด้วยนะเชอเนาะ ขายเลยเออคือไปบุญ เมื่อคืนนี่ไปบุญ
ไปบุญบ่นี่
ไปขี่รูด
บ่บอก
ไปบ่ สบายดีป่ะลุงนะโด โดยเนี่ยหมูน้องเนี่ยให้อันนี้นึงลูกเพิ่นเห็นป้าๆอยู่นี่ของลูกอยู่นี่ของลูกเออลูกอยากให้นิ้วบ่ เอาให้ได้ไหมให้
เจ้ากินนี่ดอกแค่ดูมกว่าเมือกนะ
บอกอินอยู่แม่ตุ้ยเป็นหยัง แม่ตุ้ยเป็นหยัง กินยาแล้วเป็นได้ได
กินยาแล้วก็นอน
ม่วนบ่ไปบุญนะลูก ฮะ ไปบุญนะม่อนบ่
บ่มีฮอดคน เงินดิน มีฮอดคนเลยใช่พ่อจันน่ะ กับอาบุญน่ะยังบ่มาบ่
คือพูดยังบ่มา
อ่า
ก็ดีเนาะ
ชม
มันชมได้ติมาไปกลัว
ชมแห้งพี่น้องอันยังอันหม่ำ
อยากกินน้ำเด้
อยากกินน้ำมาอินแบบโอ้ยเบิ่งมือเลยเบิ่งสิภาพมือมันมาหามัน เอ้า
เดี๋ยวไปเช็ดหมูกันละ
บ่ยาแล้ว ยาเช็ดมูกแล้วเอาไปซักเด้อบัดนี้เช็ดมือมันน่ะ
อยากกินน้ำเด้ กินน้ำ
โตบ่แม่นตุ้ยนะลิน ตุ้ยกินยาแล้วก็เลย แต่ครัวได้เพิ่นสอนละ โอ้ย ลินเลย เว้านึกว่าอาการแล้วสิหนัก แท้แม่นมาแล้วนั่งกระบอกอยู่แล้วเชียว
เออ ปวดลงปัดนั่นชะล่า
ลิน เอิ้นพ่อจันมากินข้าวนะ กับมาบุญนะลิน
ชะล่าลูกซองกวด
กินข้าวเด้อดิ
เสียตุ้ยกายเมือมาแลงกับเมือฮอดนี่เต็งก็กินได้ยาซาร่าแล้วว่ะ
ซาร่าบ่กินนะ ปลานี่ มาให้ซื้อมาอยู่หรือบ่ได้เอามา คิดว่าเพิ่นมี
สองแผงยังกินนั่นน่ะ
ยังอยู่ติ เมาดีด้วย เมาแกงหอยกับเมาหยัง มือเมือก
ข้าวก่ำนี่
กินข้าวก่ำติ
นั่นข้าวก่ำ ข้าวก่ำข่อยนั่นกิน
ข้าวก่ำนี่แม่ลูกอ่อนผิดกรรม แล้วก็ยังแม่ตุ้ยผิดกรรมคือกัน
กูบ่ได้มักแต่เก่าอยู่ตัวเอง
นี่นะพี่ มา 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 เอาให้กินเรียบร้อย โอ้ย ลิ้นเลย
พี่กิน
แน่ มันญาติกันเห็นบ่ เอาไปให้มาเชย อาอินอยากกินอยู่ อ๋อ พี่ดึก
เพลงหมาบอกว่า
เพลงหมาก็อา
บ่ลิน
ใช้ตัวหนึ่งนะ บอกอาอินอยู่ตัวหนึ่งอยู่ไส
หนึ่งไปได้
คืออะไรนี่
ตัวหนึ่งเผาฮ้าน
ตอนนี้นะ ตอนเพิ่นเบิ่งมา อ้าว ตัว
คือกันกับพ่อเงี่ยงมันเลย
คือกันเลย อ๋อ ยังเชื่อเนาะ เฮ็ดเลย
ตั้งกี่ดื้อดีแน่ เอากระดูกหมูอะ ได้วัดสั่งให้มากินเชย อาอินอยากกินอยู่กะ
ยังได้
บ่ได้ตัวให้มาเลย เฮ็ดมือนะ เฮ็ดมือ
นี่เนี่ยเพิ่นว่าว่าดีตานะ
มายังดีตา เออ หมากทับทิม ได้นั่นแหละ ลินไปบุญคืนเนี่ย ชะม้อยชะมีอยู่ มีเฮ็ดอะไร
ลินไปไสคืนนี่น่ะ
ไปขี่หมากรูด
บ่กินมัน
ไปขี่หมากรูด ไปพ้อเอ้ยบิว สักกระดึง สักกระดึงอยู่สองคนเพิ่น
บ่ลินบ่ชวนน้องแน่
บ่เจ้าดิ
เจ้าคือบ่มาเอาแม่ตุ้ยไปลูก
แม่ตุ้ยต้องไปตอนเว็นเนาะดินเนาะ
บ่ลูก เจ้าบ่ให้แม่ไปนะกว่าลูก มาเอาแม่
สะม้อยสะมีอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบุญงานวันชาติ หรือว่าบุญประจำปีกันเนาะ บ่มีคน
บ่มีฮอดลำวง
บ่มี อันมีอยู่ลำวงน่ะ บ่มีคนเข้าแบบสะม้อยเด้ คือบ่แม่นงานบุญนี่เด้
แต่เก่าติ
แปลกเนาะ
แต่ว่าอันยังเต็นท์ของขายเพิ่นก็ว่างเป็นแถว แต่ว่าเฮาย่างน่ะเป็นจุดบะลังบะราวไปนะ
เสียงโห่ตั้งๆ ให้ได้
เต็มบ่ได้แต่เก่าน่ะ จอดรถก็จนบ่มีหม่องจอดเนาะ บัดปีนี้นะ โอ้ย ย่างไปหาบ่อนจอดเนาะ ไปจอดอะไรก็จอด
สร้างเป็นเนาะ ปกติสิชนกับบุญงานอื่นก็ยังมีเนาะ อันนี้บ่ได้ชนกับบุญงานเนี่ย
ก็คือสมอยดิ อย่าคึกคืนนะ เป็นไปเลยนะเชียว เอิ้นแม่พ่อจันกับอาบุญมากินข้าวนะ ไปเอิ้นพ่อจันไปบ้านสวนพุ้นเด้อ
เอิ้นแม่จังอะ
โดย โดย ไปให้น้องเชอไปเอิ้นพ่อจันมากินข้าวพร้อมกันก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ ยัง
ลงมาเยี่ยมเบิ่งอาการแม่ตุ้ยเพิ่นเป็นแนวใด
โลด ส
รุปแล้วบ่ได้เป็นหยัง น้องเชอว่าเป็นตาย้านซื่อ
ถ้าเป็นแต่ว่านี่
เอาไป เอาไป เอาไปเช็ดมือกันน่ะ
เรากะ
เรากินยาแล้วก็เซาแล้วติ ดิน เอิ้นพ่อจัน
เป็นแนวต่างอยู่ เพิ่นหลายเพิ่นเมื่อเพิ่นล้มลงนี่เลยวะ
จังหวะคือว่าบ้านนี่นั่งกินแกงหอยนำกันบ่ได้เป็นหยัง
เขาเลย อิน อิน กูเป็นหยังมา เป็นเบียร์ โตเนาะก็บ่ขึ้นโตว่า หายาก่อน น้ำใช้ยาว่า ถามหาเพิ่น ใช้ยาแม่น้องเชอ
กินยาก็ลุกบ่ขึ้นเลย
ยาพวดลงสองเม็ด
เออ ของแนวว่าเราอาการหนักกะวานนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้เราดีแล้ว เพราะว่าน้องเชอว่าเรากินยา อันนั้นหมายถึงวานนี้
วานนี้ กินวานนี้ เอายามาพวดลงสอง
เอิ้นพ่อ เออ พ่อจันกินเจ้า เอิ้นมาเด้อ บ่ได้สิดอก ขวักมือเอาไวๆ อาปี้ มากินข้าวเด้อค่ะ โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะลาพี่ลาน้องก่อน หาเอิ้นพ่อจันอาบุญมากินข้าวพร้อมกันพี่น้องเอ้ย รอบจักรอบยัง
ยังบ่ได้นอน
รอบสอง ยัง
เดี๋ยวเพิ่นนอน
หมาน้อย หมาน้อยยังอุ้ยอยู่
เนี่ยเพิ่นมาคืนนี้นะ
อุ้ย หมูกินข้าวแล้วบ่ได้เอิ้นแล้ว วิน สบายดีเด้อวินเด้อ ลูกลงไปล้างมือก่อน ลูกหล่าไปล้างมือคือเดียวไป ผู้เด้อ ผู้เด้อ ยังกะซามผู้เด้อ หั่น นกกระเบามาได้เชอะ พ่อจันมาได้อนะ อันนะ ไปเบิ่งนี่ เห็นบ่ พ่อจัน มาเด้อ หั่น เสียงยังล่ะ วู้วู้มา ไปไปซะพี่น้องเอ้ย ไป หมาน้อยอยากกินเจ้านำ กินเจ้าก่อนเด้อ เดี๋ยวป้าจะมาอุ้มเด้อ ป้าต้องกินก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง <laughs> ลูกหลานมันบ่ได้สน <laughs> จัดตะเบิ้ล <laughs> โอ้ย โอ้ ให้มาลิน มาเด้อ มาเด้อจ้ะ บุญเนี่ย ไปละจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาพี่ลาน้องเด้อ กินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
อีเด้